ว้าย skin จึ้งมาก มาแล้วนะคะวันนี้ก็จะมารีวิว skin เชียร์ลีดเดอร์ OPH นะคะ Oh my god คือ skin คือสวยมากนะคะแบบ Oh my god คือแบบโอ๊ยสวยมากฉันชอบตรงแบบถืออันเนี้ยไม้กระบองเขาเรียกว่าไม้กระบองเชียร์เนาะ นั่นแหละ feel แบบไอดอลไอ girl แต่เป็นการเชียร์ของ OPH นะคะแบบโอ้นี่แบบ feel แบบมาเชียร์นักแข่งอะไรแบบเนี้ย ค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวนะคะแล้วก็พร้อมประดับด้วยก็ขอบคุณน้องเรนนะคะที่แบบอุ๊ย ซื้อแล้วยืมไหมคือแบบทักมาบอกเลยนะคะเราก็เลยโอ๊ยยืมเลยนี่แหละโอกาสดีๆ FC ผู้สนับสนุนตัวจริงนะคะ <laughs> แล้วนะคะถ้าใครอยากได้ skin นี้นะคะหาร้านเติมไม่ได้นะคะขอแนะนำร้านนี้เลยนะคะทุกคนวารากอนนะคะเดี๋ยวเราไปแนะนำร้านวารากอนแล้วไปดู gameplay ของเชียร์ลีดเดอร์กันดีกว่านะคะว่าจะปังจะเลิศขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลย
แนะนำร้านวลากอนร้านเติมกระดุมแดง Identity V ที่คุ้มค่ามากๆและทางร้านยังมีบริการส่งของภายในเกมอีกบอกเลยว่าราคาย่อมเยามากๆถูกกว่าเติมเองสุดๆใครสนใจสามารถ add Facebook ไปถามแอดมินหรือว่า add ไลน์วลากอนไปได้เลยนะจ๊ะหรือสแกน QR Code บนหน้าจอนี้ได้เลยกระดุมหมดไม่ต้องอ้อนวลากอนจัดให้ ฝาก TikTok พ่อค้าด้วยนะจ๊ะอี
มาแล้วค่ะนางเอกเกิดแบบฉ่ำมงฉ่ำมงนะคะ นี่เกิดมาเราไปปั่นตรงนู้นกันดีกว่าตรงกลางนะคะโอ้ my god ตั้งใจถอดรหัสนะคะ ยังไงเอ่ยผีเป็นตัวอะไรจ๊ะฉันอยากรู้เหลือเกิน ตั้งใจถอดรหัส ไม่เห็นมีใครเลย ไม่เห็นมีใครโดนไล่เลยเงียบมาก เงียบมากก็บ้าละอีเกตค่ะ ว้ายแรงมาก น้องเกตค่ะ น้องจะมาไล่พี่จริงๆหรอ น้องก็ล้อมไปเลยค่ะพี่ให้ล้อม ขับไม้ไปเลย ว้ายมันมาเอาฉันซ้ำเลยอะ อุ้ยอะไรอะ มันจะล้อม มันจะล้อมน้ำ อ้าว ก็วิ่งออกสิคะ ก็วิ่งออกสิคะ แล้วก็กรีดค่ะ ตัวแม่ ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดา อุ้ยมันไปทุบหุ่นจอย ว้าย หุ่นจอยระเบิดระเบิด โอ้ย นี้ถ่ายรูปก่อนอีผีนี่ อุ้ยมันมองมันมองมันมองหา อีนี่มันมองหาหรือไม่เล่นแล้ว โอ้ยฉันกลัวจังเลยฉัน ว้าย มันหลอก มันหลอกฉันมันหลอกฉัน ว้ายมันตีทุกไม้เลยอีนี่ ว้าย ยังไงคะลูก อย่ามามั่นโกรแถวนี้นะคะ เอาอะไร ฟิลงอนไล่ไม่ได้งอน เธอจะทำอะไรน่ะแม่นางเกรซ เกรซจ๋ากลับมาก่อนลูกกลับมา โอ้ย ไม่มาจริงหรอ โอ้ยผีงอนน่ะทุกคนแกอะไรอย่างแค่12ก็ปีดเองนะ อันนี้คืออะไรแม่เรียกลูกกรอกน้ำเลยค่ะลูก มากรอกน้ำกัน หลุดหรอ นางหลุดหรอ ทุกคนผีมันหลุดอ่ะ งงเวอร์ ระวังตายนะอีไล ผีมันหลุดเรามาปั่นกันดีกว่าเออปั่นแล้วก็ออกผีงอนสุกจนผีงอน คือไปสุกจนผีงอนอะงงมากคืออยู่ๆไปตีหุ่น mechanic ก็หลุดไปเลย สงสัยเจอ mechanic สงสัยเจอ mechanic ทุบเราเตอร์เน็ตแล้วแบบหลุดไปเลย <laughs> นั่นจะจริงนะคะ โดนทุบเราเตอร์เน็ตสุดเลย นี่เอฟเฟกต์สุดคือทำเวอร์ ชอบมากอ่ะ และฉันก็ชอบตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน เอฟเฟกต์กรีดสวยมาก ประดับทองที่เวอร์วังอลังการนะคะ นี่ก็จะเป็นรี skill นี่ feel แบบสปอตไลท์จงส่องมาหาข้าอะไรแบบนี้เราไปออกกันดีกว่านะคะ โอ้ยตานี้ก็แบบเหมือนจะได้ซีนแต่ผีมันไปออกอ่ะ คือถ้าผีไล่ต่อให้ฉันได้ซีนสักหน่อยจนจบเกมมันก็จะเลิศนะ อันนี้คือผีมันออกฮะเออ ไม่ค่อยฉ่ำเลย ไปกันดีกว่าทุกคน มาออกกันเถอะวายอะไรอ่ะ K56 กับน้องอม oh my gosh oh my god อันนี้คือแบบนี้มันน่ากลัวกันเกินค่ะ ขอร้องนะ แล้วคือกด MUA ได้ด้วยสบ้า มาค่ะ เกิดตรงกลางด้วย oh my god เกิดตรงกลางแบบนี้เราต้องได้ซีนแน่ๆเลยอ่ะ เพราะผีมันจะเดินมาตรงกลางกันแรก ว้ายจริงด้วย มันเดินมาตรงกลางมันไม่เดินค่ะมันบินมาเลย ว้าย เอาตาบอดหรือไงนะอีนั่นอ่ะ มันตาบอดอะอีผีมันตาบอดอ่ะ
Hello. Hi.
ว้าย แรงมาก แรงมาก ปึ้งฮะ คือไม่โดนตันได้ไงคุณนะ ว้ายมันพุ่งได้ไงนะ Amazing เกิน อุ้ยมันเปลี่ยนเลยอีหุยมันเปลี่ยนเลยอะ โอ้ยมันเปลี่ยนเลยอะมันไม่ไล่เราสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าไว้กลับมาไล่ฉันสิฉันพร้อมให้เธอไล่นะอ๋อไม่สนใจฉันด้วยกลับไปปั่นก่อนอีเราเพื่อความไม่เสียเวลานะคะคือผีไม่อยากไล่นะฉันหรอกคือ skin สวยขนาดนี้ ไม่สะดุดตาหรอกมันลดจะเกินไปนะมันลดเกินอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะทำไมผีไปอยู่ห้องใต้ดินแบบนั้นนะ แล้วมันไปอยู่ห้องบีอะไรกันอ่ะ โอ้ยเอาไปเลยค่ะฉันให้ มีเครื่องไหนอีกอันนี้ อีอันนี้อะไร อะไรติ้วอะไรคะลูกเป็นโรคติ้วอ้าว อุอีอาอุสีอะไรคะ มีอะไรหรือเปล่าตามฉันมา อะไรอ่ะมันจะ <laughs> คืออะไรอ่ะมันจะรอบฉันไปฆ่าปะเนี่ย อะไรสีอะไรให้ลงไปหรอ ผีงอน มึงทำไมผีงอนซ้ำจังเลยอ่ะ มึงเล่น skin นี้แล้วผีงอนจะไม่เล่นแล้วนะ <laughs> มึง อ๋อสบาผีงอนอีนอกมีกำลังใจไล่ก่อนไม่ได้หรอก็ว่าอยู่ลุงไปทำอะไรห้องวีผีงอนนะคะทุกคน ว้ายอะไรอ่ะวิ่งตามผัวเวอร์ ไม่ต้องมาค่ะเสร็จแล้วไปหาเครื่องอื่นค่ะลูก ดูนะคะเอฟเฟกต์เชียร์เพื่อนเอา เอฟเฟกต์เชียร์เพื่อน <laughs> สบ้าเอาเป็นว่าเราไปดูรีวิวเอฟเฟกต์กันดีกว่า นี่นะคะก็จะเป็นท่าเกิดเนาะมารีวิวเลยนี่ท่าเกิดจะเป็นแบบนี้ค่ะโดดดึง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 ช่ำๆนี่นะคะก็ รอบๆโดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนนี่ก็จะมีดาวเด้งๆออกมาจากร่างกายนะคะแล้วก็จะแบบมีปิ๊งปิ๊ง OPH ออกมานะคะก็แล้วก็ประดับนะคะก็จะติดบนอกแบบนี้นะคะ ช่ำๆเลยนะคะแล้วก็มาผู้นะคะผู้เชียร์นะคะจะเปลี่ยนเป็นกระบองเชียร์ OPH นะคะแบบนี้เลยเก๋ๆเวอร์ชุดก็จะเป็นแบบ feel นี้เลยนะคะ feel สกอยแซบเวอร์สกอยแซบเวอร์ แล้วก็สีถุงเท้าสีรองเท้านะคะฉ่ำเวอร์นี่นะคะก็จะเป็นเอฟเฟกต์เดินนะคะเอฟเฟกต์เดินคือฉ่ำมากมี skin มันก็จะมีดาวร่วงตามแล้วก็เอฟเฟกต์เดินของประดับก็จะเป็นแบบนี้เขาฉ่ำมากแล้วก็นะคะนี่ก็จะเป็นท่ากรีดนะคะกรีดก็จะเป็นแบบมีคลื่นเป็นแบบนี้คลื่นแบบ คลื่นปาโรมาไม่ใช่ <laughs> คลื่นคลื่นคลื่นแบบนี้นะคะ ออกมาจากข้างหน้าเป็นแบบ feel นี้เลยนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีแบบร่าง OPH แบบ ร่าง skin เกลือนะคะ แต่ไม่รู้จะเอามาขายตอนไหนนะคะคือแบบ ออกมาเป็นออร่าออร่าแบบนี้นะคะ ช่ำๆเนาะเก๋เวอร์นี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตกจากที่สูงนะคะทุกคนนี้แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะร่วงๆลงมาซ้ำๆนี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นเอฟเฟกต์ กดค้างนะคะ มันก็จะมีออร่าแบบนี้นะคะ เหมือนแบบเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะเอฟเฟกต์เหมือนตอนร่วงลงมาเลยนะคะ แต่ก็จะเป็นแบบนี้ตรงตัวเพื่อนนะคะ พอกดเชียร์ปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หัวเพื่อนก็จะมีแบบสัญลักษณ์เหมือนประดับนางเลยไม่ใช่สิ สัญลักษณ์ OPH ใช่ไหมแบบเนี้ยไม่รู้เหมือนกัน นี่ก็นะคะทุกคนแล้วก็จะมีแสงสปอตไลท์มาใส่ที่เราคือผีไม่เห็นไม่ทุบก็แปลกนะคะ มายืนเชียร์แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงเชียร์นะคะ ทุกคนตรงที่มันเป็นเอฟเฟกต์เชียร์ให้เรากดตรงจังหวะนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าว้ายฉ่ำมากฉ่ำมงฉ่ำมงฉ่ำจึ้ง โลดเกินเอฟเฟกต์ข้ามไม้เอฟเฟกต์ข้ามไม้ ข้ามช้าก็จะประมาณนี้ข้ามเร็วก็ฮึบแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นเอฟเฟกต์ข้ามหน้าต่างนะคะปึ้ง ปึ้ง ปึ้งก็ประมาณนี้นะคะ ฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกสนุกแบบนี้ด้วยนะจ๊ะนะคะ ทุกคนก็ไปแล้วนะจ๊ะมารีวิวเอฟเฟกต์ประดับประมาณนี้นะคะ แล้วก็ skin คือสวยมาก ก็ไปแล้วนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย